มาเลยครับทุกท่านทุกคนเรามาตามข่าวสารกันต่อนะครับถือว่าคัดสรรมาจากควันหลงเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับทำอะไรกันอยู่กินข้าวกินปลากันหรือยังครับเนี่ยโอ้โหช่วงเที่ยงบ่ายๆแบบนี้นะครับ โมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นคนแรกของลิเวอร์พูลนะที่ยิงเกมเหย้าแชมเปี้ยนลีก5นัดติดนะครับ ล่าสุดโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับสตาร์ตัวเก่งของหงแดงลิเวอร์พูลสร้างสถิติเป็นผู้เล่นคนแรกในประวัติศาสตร์สโมสรที่ยิงประตูในเกมในบ้านนั่นแหละ เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับได้5นัดติดต่อกันเราต้องบอกว่าแข้งทีมชาติอียิปต์อย่างบังโมนะครับทำ1ประตูในเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะโบโลญญาไป 2-0 เมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้ทีมคว้าชัย2เกมรวดหลังจากเกมแรกบุกไปชนะเอซีมิลานไป 3-1 จากประตูในเกมนี้ทำให้ซาลาห์ยิงประตูในเกมถ้วยใหญ่ของยุโรปในบ้านตัวเองได้เป็นนัดที่5ติดต่อกันนะครับหลังจากที่ยิงมาแล้ว4เกมติดต่อกันก่อนหน้านี้เมื่อฤดูกาล 2022-2023 ถือว่าเป็นนักเตะคนแรกของลิเวอร์พูลที่ทำได้ยังไงก็ตามนะครับสถิติที่ดีที่สุดของนักเตะจากพรีเมียร์ลีกที่ทำได้ติดต่อกันยาวนานที่สุดคือเธียร์รี่ อองรีตำนานอาร์เซนอลที่ทำไว้7เกมทำติดต่อกันในช่วงปี 2001 ถึง 2002 ตามด้วยรูทฟานิสเตลลอยทำได้6เกมติดต่อกันกับแมนยูในช่วงปี 2002 ถึง 2003 นะครับ ถือว่ากำลังทำมาสำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ5เกมติดต่อกันนะครับโอ้โหหวานจ้อยๆเลยแบบนี้ฟอร์มกำลังมั่นใจครับเป็นนักเตะอีกคนที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถขาดได้นะสำหรับบังโมในตอนนี้มีผลกับลิเวอร์พูลโอ้โหอย่างดีเลยนะครับ ขนาดอลิสันเบรเกอร์ครับในประตูของลิเวอร์พูลยังอวยว่าลิเวอร์พูลนะโชคดีมากที่มีโมซาลาห์อยู่ในทีมอลิสันที่อายุครบ32ปีในเกมนี้ครับยกย่องซาลาห์บอกว่า เขาเป็นผู้เล่นที่ช่วยเราได้เยอะมากบางครั้งดูเหมือนว่าเขาหายไปจากเกมแต่จู่ๆก็สัมผัสบอลได้อย่างสมบูรณ์แบบและยิงเข้าสามเหลี่ยมอะไรแบบนั้นนั่นคือคุณภาพของเขาเป็นจุดแข็งของเขาด้วย เราโชคดีที่มีเขาแต่เราต้องเน้นย้ำถึงการทำงานหนักของทีมด้วยและเราเนี่ยยังต้องปรับปรุงอีกมาก ส่วนภาพรวมเกมนี้ครับทางด้านของอลิสันบอกว่าเป็นเกมที่สุดยอดมากนะและคู่แข่งก็แข็งแกร่งมากพวกเขาเล่นอย่างดุดันเป็นทีมที่แข็งแกร่ง เราทำได้ดีในการจัดการเกมของพวกเขาไม่ให้เล่นได้ง่ายๆและทำประตูได้พอที่จะชนะเกมและเล่นเกมรับได้ดีเพื่อรักษาคลีนชีตนะครับอันนี้คือสิ่งที่อลิสันเบรเกอร์ ได้พูดถึงโมฮัมเหม็ดซาลาห์รวมไปถึงรูปเกมที่เจอเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ส่วนทางด้านของอาร์เน่สล็อตเจ๋งมากๆครับเปิดตัวคุมลิเวอร์พูลแรงสุดๆเลย9นัดแรกนะครับ ทางด้านของอาร์เน่สล็อตครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลสร้างชื่อด้วยการเปิดตัวคุมทีมร้อนแรงที่สุดนะครับด้วยการคว้าชัยจาก9เกมแรกได้8นัดเลยถือว่าดีที่สุดในบรรดาผู้จัดการทีมของสโมสรกุนซือชาวเนเธอร์แลนด์อย่างสล็อตเนี่ยพาทีมเปิดบ้านชนะโบโลญญาเมื่อคืนนี้ 2-0 ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับพาทีมเก็บชัยชนะ2เกมแรกเลยนะครับ สุดยอดจริง จากผลงานในเกมนี้ครับที่แอนฟิลด์ทำให้สล็อตพาทีมชนะไปแล้ว8จาก9เกมในฤดูกาลนี้ ชนะอิปสวิชทาวน์เบรนท์ฟอร์ดแมนยูเอซีมิลานบอร์นมัธเวสต์แฮมวูฟแฮมตันแล้วก็โบโลญญาส่วนอีกเกมเป็นการแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ทำให้สล็อตครับเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลหงแดงเนี่ยที่มีสถิติออกสตาร์ทได้ดีที่สุดครับ สำหรับสุดสัปดาห์นี้ทีมจะไปเยือนคริสตัลพาเลซในเกมพรีเมียร์ลีกก่อนจะพักเบรกทีมชาติและกลับมาลงสนามอีกครั้งเจอศึกใหญ่อย่างเชลซีนะครับผมสำหรับอาร์เนสล็อต โอ้โหถือว่าเปิดหัวมาดีแบบนี้ครับหวานจ้อยๆเลยถ้าไม่แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ย ก็แบบหวานฉ่ำแหละสถิติการคุมทีม9เกมแรกของอาร์เนสล็อตครับเปิดตัวร้อนแรงเป็นอย่างมากเลย แล้วก็ ฟอร์มดีสุดนะครับในบรรดากุนซือที่เปิดหัวกับลิเวอร์พูลนะครับสำหรับอาร์เนสล็อต ไปโยกกันที่ควันหลงคู่บาเยิร์นกับวิลล่าเมื่อคืนหน่อยครับสื่อเยอรมันสับบาเยิร์นเละเลยนะครับที่แพ้แอสตันวิลล่าโดนจ้วกสนั่นนะครับหลังไปโดนที่วิลล่าปาร์คนะครับ สื่อเยอรมันจะหนักวิจารณ์ผลงานของบรรดาแข้งบาเยิร์นหลายๆคนครับภายหลังพลิกล็อกแพ้แอสตันวิลล่าไปแบบช็อกแฟนบอล แฮร์รี่เคนเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกวิจารณ์หนักที่สุดนะครับขณะที่มานูเอล นอยเออร์เป็นอีกหนึ่งแข้งของบาเยิร์นที่ถูกตำหนิอย่างมากเลยในจังหวะเสียประตูให้กับจอห์นดูรานนะครับ บิลครับสื่อเจ้าดังสัญชาติเยอรมันครับกล่าวว่าผลงานของเคนในค่ำคืนที่ผ่านมานั้นเป็นยากที่มันจะลืมได้โอ้พร้อมกับคำวิจารณ์เชิงลบและเรตติ้งที่โหดร้าย แฮร์รี่เคนมีปัญหาที่ข้อเท้าหลังจากจบเกมกับเลเวอร์เซนแต่ก็กลับมาลงสนามได้ทันเวลา แต่ดาวเตะทีมชาติอังกฤษอย่างเคนแทบไม่ได้ทำอะไรในสนามเลยและพลาดโอกาสโหม่งทำประตูตีเสมอก่อนจบเกม แฮร์รี่เคนถูกให้เรตติ้งเพียงแค่1เต็ม6เท่านั้นในการประเมินพร้อมตีตราว่าดาวยิงรายนี้หายตัวไปหลังเริ่มประสบปัญหาปืนฝืนในช่วงเกมที่ผ่านมา บิลยังเขียนถึงเคนต่อว่าเขากลับมาอยู่ที่บ้านเกิดของเขากัปตันทีมชาติอังกฤษยังคงไร้ตัวตนต่อไป เหมือนอย่างที่เขาทำในเกมกับเลเวอร์เซน เขามีโอกาสยิงประตูเพียงครั้งเดียวเท่านั้นก่อนที่เสียงนกหวีดจะหมดเวลา ขณะเดียวกันมานูเอล นอยเออร์ผู้รักษาประตูและกัปตันทีมก็โดนวิจารณ์อย่างหนักถึงบทบาทของเขาในประตูของดูรานที่ยิงไกลจากระยะ30หลาข้ามหัวนอยเออร์เข้าไปแบบดื้อๆเลยครับเพราะว่านอยเออร์ออกมาไกลนะครับออกนอกเส้นแล้วก็เป็นประตูเลย โดยทางสื่ออย่างบิลครับให้เรตติ้งของนอยเออร์เนี่ย2จาก6คะแนนเท่านั้นในเกมนี้ครับ ก็ประมาณว่าเขาอยู่ตรงไหนของสนามสไตล์การเล่นที่เสี่ยงของนอยเออร์ถูกลงโทษจนกลายเป็นประตูผู้รักษาประตูคนนี้ยืนอยู่ไกลเกินจากหน้าปากประตูไปมากสุดท้ายพังนะครับ อันนี้คือสิ่งที่สื่ออย่างบิลครับสื่อเยอรมันบ้านเกิดเลยนะครับสับบาเยิร์นมิวนิกเมื่อคืนนี้เละนะ ถือว่าไปโดนเชือด 1-0 แบบเจ็บช้ำระกำใจ ประมาทไปหน่อยนะครับถือว่าประมาทไปหน่อยสำหรับฉะนั้นบาเยิร์นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเจอลงโทษเลยครับ ดูรามก็ซัดเลยครับ 1-0 ครับออกมาไกลนักใช่ไหมก็จ้วกเข้าไปให้นะ โอ้ดีวันดีคืนครับไปตามกันต่อที่ดอนนี่ฟานเดอร์เบคครับเบิกตุงแรกในรอบ2ปีให้กับจิโรนาแล้วครับ ล่าสุดครับดอนนี่ฟานเดอร์เบคกองกลางของกิโรนาปลดปล่อยอารมณ์ขั้นสุดนะครับหลังสามารถทำประตูแรกได้ในรอบมากกว่า2ปีในเกมทางการ ฟานเดอร์เบคทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยทีมของเขาเจอกับเฟเยนูร์จากเนเธอร์แลนด์ เขาต้องทนกับช่วงเวลาที่น่าหงุดหงิดใจอย่างมากที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกับแมนยูก่อนจะจากแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้ว่าฟานเดอร์เบคครับจะได้ร่วมงานกับผู้จัดการทีมหลายต่อหลายคนที่เข้ามาแต่ก็ไม่สามารถสร้างความประทับใจภายใต้สีเสื้อของแมนยูได้เลย ระหว่างที่อยู่กับแมนยูครับต้องบอกว่าฟานเดอร์เบคไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เลยนะครับแต่ดูเหมือนว่าการย้ายออกจากทีมในครั้งนี้จะทำให้เขากลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดอีกครั้งหนึ่ง ยังไงก็ตามตอนนี้เขากำลังพยายามเรียกฟอร์มการเล่นของตัวเองกลับมาในรูปแบบเล่นกับเกริโนนาและกลับมาทำประตูแรกของเขาได้อีกครั้งในเกมที่แพ้กับเฟนูร์ดเมื่อคืนนี้3-2 ดาบินโลเปสครับทำประตูให้กิโรนาออกนำไปก่อนก่อนที่ยางเกลเอเรราจะทำเข้าประตูตัวเองให้เฟนูร์ดตามตีเสมอได้ ฉะนั้นครับทีมจากเนเธอร์แลนด์อย่างเฟนูร์ดครับก็พลิกกลับมาขึ้นนำจากอันโตนีมิเลมโบนะครับก่อนที่ฟันเดอร์เบกจะยิงตีเสมอได้สำเร็จแต่สกอร์นี้คงอยู่ไม่นานนะครับ ท้ายที่สุดแล้วเฟนูร์ดกลับมาขึ้นนำอีกครั้งเป็น 3-2 จากการทำเข้าประตูตัวเองของลาดิสลาฟนะครับเคเรซี่ทำให้ทีมจากเอเรดิวิซีอย่างเฟนูร์ดเก็บ3แต้มไปได้นะครับแต่อย่างน้อยก็ยิงได้แล้วสำหรับดอนนี่ฟันเดอร์เบคครับ ก็ถือว่าสร้างความมั่นใจให้กับนักเตะในระดับหนึ่งนะก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วกัน ก็ขอให้รักษามาตรฐานนะครับมาตรฐานของตัวเอง ยาวๆนะครับทางกิโรนาออกจากแมนยูได้แล้วก็ขอให้พัฒนาฟอร์มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โยกไปต่อที่ข่าวสารของโคพาเมอร์กันหน่อยครับฉะนั้นของมอร์แกนโรเจอร์สนะครับขอย้ำว่าโคพาเมอร์ก๊อปท่าหนาวของตัวเอง จากนั้นของมอร์แกนโรเจอร์นะครับตัวรุกดาวรุ่งของแอสตันวิลล่าออกมาย้ำกับแฟนบอลอีกครั้งว่าโคพาเมอร์ตัวรุกของเชลซีเนี่ย ขโมยท่าหนาวฉลองประตูไปเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวแล้วในตอนนี้ บรรดาแฟนบอลต่างคุ้นเคยกับการได้เห็นโคพาเมอร์ส่งบอลเข้าตรงตะข่ายแล้วถูแขนเขาในทันทีราวกับว่าเขากำลังรู้สึกหนาวดังนั้นครับเมื่อโรเจอร์ทำประตูให้กับวิลล่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วแล้วฉลองด้วยวิธีการเดียวกัน ทางแฟนบอลหลายๆคนครับจึงมองว่าเขาเนี่ยไปก๊อปท่าของโคพาเมอร์นะครับ ภายหลังที่วิลล่าเอาชนะไบเยิร์นไปได้แบบสุดช็อกเมื่อคืนนี้ 1-0 นะครับฉะนั้นของโรเจอร์ก็อยากจะแก้ไขเรื่องนี้ให้ถูกต้องนะครับก็ไปให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่าง TNT Sport ก็บอกว่า อ๋อใช่แล้วเป็นเรื่องจริงเลย ก่อนที่ริโอเฟรนานตำนานของแมนยูจะให้คำแนะนำแก้เผ็ดเพื่อนซีของเขาว่า โคพาเมอร์ทำแบบนั้นได้เหมือนกันนะนายปล่อยให้เขาทำแบบนั้นงั้นนายต้องเริ่มทำประตูได้แล้ว แม้ว่าจะเป็นที่มาของการเฉลิมฉลองประตูแต่โรเจอร์ก็รู้สึกถือว่าสถิติอันน่าทึ่งของพาลเมอร์ทำไป 31 ประตูจาก 53 นัดให้กับเชลซีทุกรายการทำให้เขาสามารถเรียกมันว่าเป็นผลงานของเขาเองได้ โรเจอร์ก็กล่าวบอกว่า ผมจะปล่อยให้เขาทำนะเขายิงไป 40 ประตูหรืออะไรโง่ๆแบบนั้นแต่เราก็เถียงไม่ได้จริงๆใช่ไหมล่ะ ต้องบอกว่าทั้งสองคนเป็นเพื่อนสนิทกันมากครับโดยเคยเล่นร่วมกันในทีมเยาวชนของแมนซิตี้ก่อนที่พาลเมอร์จะย้ายไปอยู่เชลซีในปี 2023 ขณะที่โรเจอร์ครับย้ายไปมิดเดิลสโบรนะครับผมก็ถือว่า ไปหาว่าโคพาลเมอร์เนี่ยก๊อปท่าหนาวของตัวเองนะครับแต่พาลเมอร์เนี่ยยิงประตูเป็นกอบเป็นกำครับ ยิงเยอะจัดๆนะครับ โคตรสุดนะครับสุดจัดประหลัดบอกถ้าประหลัดลาออกบอกเลยว่าสุดจัดช่วงนี้ฟอร์มร้อนแรงนะต้องบอกว่าโคพาลเมอร์ฟอร์มร้อนแรง ก็ตามนี้ครับก็ประมาณหนึ่งนะที่เอามาอัปเดตให้ฟังครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวสารนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผมเดี๋ยวมีข่าวสารอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้ฟังเป็นระลอกระลอกเลยครับหาข้าวหาปลากินกันด้วยนะดูแลสุขภาพด้วยครับทุกท่านทุกคนครับเป็นห่วงเหมือนเดิมจากใจของเอฟชนายุแล้วก็สเก็ตฟุตบอลนะครับฝากไว้ด้วยฮะ